ครับก่อนที่เราจะนำไฟล์รูปภาพของเราเนี่ยไปใช้ใน website นะครับ เราจำเป็นจะต้องปรับขนาด แล้วก็ปรับค่า resolution นะครับ ค่าความละเอียดของรูปภาพ เพื่อที่จะเอาไปใช้ใน website ได้อย่างเหมาะสมนะครับ การปรับค่าขนาดของรูปภาพเนี่ย มีความจำเป็นสำหรับเบราว์เซอร์บางรุ่นนะครับ ที่อาจจะยังไม่ยังไม่รองรับมาตรฐานไฟล์รูปภาพ แบบใหม่ๆ หรือความละเอียดที่มากขึ้นนะครับ หรือ อินเทอร์เน็ตของบางเครื่องอาจจะยังช้าอยู่ไม่สามารถโหลดภาพที่มีไฟล์ขนาดใหญ่ๆได้นะครับ เราจะมาดูวิธีการปรับ ค่ารูปภาพนะครับ โดยใช้โปรแกรม Photoshop นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมพื้นฐานในการที่จะปรับแต่งค่ารูปภาพต่างๆนะครับในส่วนนี้จะขอพูดถึงเฉพาะวิธีการปรับ resolution แล้วก็ปรับชนิดของไฟล์นะครับ เพื่อให้สามารถใช้งานใน website Joomla ของเราเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับตอนนี้ผมเปิด รูปภาพตัวอย่างขึ้นมาหนึ่งรูปนะครับ สิ่งที่เราจะต้องดูก่อนก็คือว่ารูปภาพนี้มีความละเอียดเท่าไหร่ ความกว้างความยาวเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของ รายละเอียดของรูปภาพนะครับ ให้เข้ามาที่ image นะครับ มาที่ image size นะครับ เราก็จะพบรายละเอียดของ website รายละเอียดของรูปภาพนะครับ ว่ารูปภาพเนี่ยมีขนาด เท่าไหร่นะครับ มีความกว้างความยาวเท่าไหร่ แล้วก็มี resolution เท่าไหร่นะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ย resolution ที่เราใช้กับรูปภาพที่ ปรากฏอยู่ใน website เนี่ย เราจะใช้ค่าที่ เจ็ดสิบสอง นะครับ อันนี้เป็นค่ามาตรฐานนะครับของรูปภาพที่เราใช้ใน website ถามว่า ใช้ค่ามากกว่านี้ได้ไหม ได้นะครับ แต่ว่าเบราว์เซอร์รุ่นเก่าๆบางทีเนี่ยมันจะไม่มองค่าสูงกว่านี้นะครับ เคยอลองใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็พบว่าเบราว์เซอร์ ไอ อี หก เนี่ยเปิดไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะปรับรูปภาพเนี่ยให้ มีขนาดที่พอเหมาะพอดี มีขนาดที่เป็นมาตรฐานที่ทุกเบราว์เซอร์สามารถเปิดได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ต้องมาปรับก็คือ width และ height นะครับ ความกว้างความกว้างความสูง ถามว่าเวลาเราได้ไฟล์ต้นฉบับมาเนี่ยบางทีอาจจะไฟล์ใหญ่มากนะครับ ใหญ่ระดับ พัน พิกเซล สองพัน พิกเซลครับ เราจำเป็นจะต้องปรับให้พอเหมาะกับการใช้งานของ website ของเราเท่านั้น นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะวางภาพลงไปในบทความ เราก็ปรับให้ภาพของเราเนี่ยพอพอดีกับบทความนั้นนะครับ แต่ถ้าเราจำเป็นจะต้องใช้เอฟเฟกต์ต่างๆ อย่างเช่นกด ไปที่รูปภาพแล้วขยายใหญ่ขึ้น อันนี้ก็ว่ากันอีกทีนะครับ วิธีการปรับที่ width ที่ height เนี่ย ตอนนี้สังเกตที่ด้านหลังตรงนี้นะครับ จะเป็นเครื่องหมายลูกโซ่ แสดงว่าค่าจะผันผวนไปเมื่อเราแก้ที่ค่า width ค่า height ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูนะครับ ผมเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ เห็นไหมฮะค่า height จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ก็จะทำให้รูปภาพเนี่ยถูกปรับเปลี่ยนอย่างสมมาตรนะครับ เดี๋ยวผมกดโอเคให้ดูนะครับ ภาพเล็กลงนะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการที่เราต้องการที่จะบีบภาพเข้ามาทั้งซ้ายทั้งขวาโดยที่ไม่ให้เกิดการสมมาตรเกิดขึ้นเนี่ย เราก็ให้เอาคำสั่ง scale style แล้วก็ content property ออกนะครับ เครื่องหมายลูกโซ่จะหายไป ทีนี้เราก็จะปรับให้ด้านใดด้านหนึ่งเป็นความกว้างความยาวได้ตามที่เราต้องการนะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานนะครับของการปรับแต่งค่ารูปภาพนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องมาดูกันเนี่ยก็คือไฟล์ไฟล์ภาพเนี่ยที่เราที่เราใช้งานเนี่ยครับใน website ถ้าเราเอารูปภาพไปใช้งานใน website เนี่ยค่าชนิดของไฟล์ภาพที่เราใช้เนี่ยต้องเป็น อาร์ จี บี นะครับ สังเกตที่หัวตรงนี้จะเขียนว่า อาร์ จี บี นะครับ ถ้าเป็น ซี เอ็ม วาย เค ซี เอ็ม วาย เค เนี่ยจะเป็นไฟล์ภาพที่ใช้สำหรับงานพิมพ์นะครับถ้าเกิดว่าไฟล์ภาพของเราเนี่ยไม่ใช่ อาร์ จี บี website ก็จะไม่สามารถแสดงผลได้นะครับ เพราะนั้นเราต้องไปปรับเปลี่ยน ถ้าสมมติว่าตรงนี้เป็น ซี เอ็ม วาย เค เราก็มาปรับที่ image นะครับเอ่อ image แล้วก็ดูที่โหมดนี่นะครับ ตอนนี้โหมดเป็น อาร์ จี บี นะครับ ถ้าเป็น ซี เอ็ม วาย เค เราก็ปรับให้กลับมาเป็น อาร์ จี บี นะครับส่วนอันนี้เป็นเทคนิคพื้นฐานนะครับของการปรับรูปภาพเพื่อให้สามารถใช้งานใน website Joomla ได้ดีครับ